ครับ สวัสดีครับแอมนะครับ วันนี้จะมารีวิวก่อนส่งงานคือลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นไมค์กะโหลกนะครับของ ICOM นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น HM หนึ่งสี่แปด จี นะครับ ก็เพื่อนสมาชิกส่งมาให้ทำการดูแลแก้ไขนะครับ เนื่องจากว่ามีอาการตามนี้นะครับ ก็คือไมค์ตัวนี้นะครับ หัวสีขาวนะครับ นำไปใช้กับเครื่อง ICOM ราชการนะครับ ก็คือตระกูล F นะครับ ตระกูล F หรือ ห้าศูนย์สองสาม ประมาณนั้นนะครับ ก็คือมีอาการก็คือกดคีย์พูดแล้วเสียงไม่ออกนะครับ จะออกแต่สัญญาณคีย์นะครับ ก็ตามอาการที่แนบมาในในโน้ตนะครับ ก็หลังจากทำการดูแลแก้ไขเรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้ผมจะทดสอบด้วย ICOM สองพันสอง นะครับ เพราะว่า ไมค์ของ เครื่องสังเคราะห์นะครับ สามารถใช้กับ ICOM สองพันสอง ได้นะครับ แต่ว่าไมค์ หนึ่งสามสาม วี ของ ICOM สองพันสอง ไม่สามารถนำไปใช้กับ เครื่องตระกูลดังกล่าวได้นะครับ เพราะว่ามันจะไม่ทำงานนะครับ อตอนนี้เสียบหน้าเครื่องแล้วนะครับ ก็ ไม่มีอาการช็อตใดๆทั้งสิ้นนะครับ ความถี่ปกตินะครับ กดคีย์ได้ปกตินะครับ ทดสอบทดสอบทดสอบ ทดสอบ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  ทดสอบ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  ทดสอบ ครับ ก็จากการ ทดสอบการใช้งานนะครับ ก็ใช้งานได้เป็นปกตินะครับ เสียงดังฟังชัดนะครับ ไม่มีบือมีฮัมนะครับ ก็ คงมีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ